ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับเราเช่นเดิมนะคะในช่อง English Style By Mordor นะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าการที่เราถามจำนวนบุคคล ถามปริมาณ ถามอะไรต่างๆ ทำไมเราถึงต้องใช้ how คำที่ขึ้นต้นด้วย how ใช้ต่างกันอย่างไร แล้ว how much how many ใช้ต่างกันอย่างไรคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขึ้นต้นด้วย how ทำไมถึงใช้ต่างกัน How much How many ใช้ต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนึ่งเลยนะคะ How much How much นะคะ ใช้ถามปริมาณของคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะ คำนามที่นับไม่ได้เป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สองนะคะ How many How many นะคะ ใช้ถามจำนวนของคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะ คำนามนับไม่ได้เป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ รูปแบบการสร้างคำถามด้วย how much how many นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการสร้างคำถามด้วย how much how many นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ การสร้างคำถามด้วย how much เนาะ ก็จะเอา how much ขึ้นต้นนะคะ บวกด้วยคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ตามด้วยนะคะ สิ่งที่เราต้องการถามถึงเนาะ เรามาดูตัวอย่างประโยคของเรากันนะคะ How much money do you have? How much money do you have? อีกตัวอย่างนะคะ How much milk do you have in the bottle? How much milk do you have in the bottle? ทุกคนสังเกตคำว่า money นะคะ กับคำว่า milk เนาะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ซึ่ง milk นะคะ มันจะอยู่ในรูปของของเหลวนะคะ ส่วนคำว่า money เนาะ เป็นธนบัตรนะคะ ก็จะนับไม่ได้นั่นเองค่ะ คำนามที่นับไม่ได้นะคะ ก็คือคำนามนะคะ ที่อยู่ในรูปของของเหลว น้ำ หรือของที่มีปริมาณเยอะเกินกว่าจะนับได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือการสร้างคำถามด้วย how many นะคะ ก็คือเราจะเอา how many ขึ้นต้นนะคะ บวกด้วยคำนามนับได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการถามถึงนะคะ คำนามนับได้นะคะ ก็จะอยู่ในรูปของคำนามพหูพจน์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า plural noun นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคของเรากันนะคะ How many students in the class? How many students in the class? อีกตัวอย่างนะคะก็คือ How many English books in your bedroom? How many English books in your bedroom? นั่นเองค่ะ คำนามพหูพจน์นะคะ ก็คือคำนามที่มีตั้งแต่จำนวนสองจำนวนขึ้นไปนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ how much นะคะ ก็ยังคงใช้ถามราคาได้อีกด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใช้ถามราคาในลักษณะใดค่ะ หนึ่งนะคะ how much is นะคะ บวกด้วยสิ่งของนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ How much is this book? How much is this book? หนังสือเล่มนี้ราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือคำว่า how much does บวกด้วยสิ่งของตามด้วยคำว่า cost ที่แปลว่าราคานะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ How much does that shorts cost? แปลว่ากางเกงขาสั้นตัวนั้นราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย